สวัสดีค่ะ อยู่กับเพนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาทานชาบูกันค่ะ ชาบูริมน้ำนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ มีทั้งห้องแอร์แล้วก็ที่โล่งนะคะ ถ้าเป็นชาบูจะเป็นห้องแอร์ค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ มีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวตามไปชมเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็เริ่มสั่งกันเลยค่ะว่าจะทานอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็สั่งน้ำมาก่อนเลยค่ะ ก็เป็นน้ำโค้กขวดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่า1ขวดค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ชุดเปิดมา1ชุดนะคะ 189 บาทเท่านั้นเองค่ะ เราก็ดื่มน้ำกันไปก่อนนะคะทุกคน ขณะรออาหารแล้วก็น้ำซุปนะคะ วันนี้เราสั่งซุปหม่าล่ากับซุปน้ำดำนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาตินะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นถาดนะคะ ก็มีเห็ดมีกุ้งนะคะทุกคน กุ้งตัวโตๆ แล้วก็มีสาหร่ายนะคะ แล้วก็ตับนะคะ <laughs> ตับตับตับนะคะทุกคน น้ำจิ้มสุดแซ่บมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นซุปน้ำดำกับซุปหม่าล่านะคะทุกคน อร่อยมากๆ สุดยอดกับน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็เป็นหมี่หยกนะคะ แล้วก็มีเต้าหู้นะคะทุกคน ถาดละ 49 39 นะคะ ตามลำดับเลยค่ะ น้ำซุปหม่าล่านะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาทานกับน้องใบข้าวนะคะ <laughs> น้องใบข้าวหิวนะคะทุกคน <laughs> ดูมองตาขวางเลยค่ะ วันนี้ก็ทานกันแบบจุกๆเลยนะคะ อาการหลังเลิกงานนะคะ เลิกงานแล้วก็เลิกเรียนค่ะทุกคน มาทานหม่าล่าแสนอร่อยกันค่ะ น้ำจิ้มสุดแซ่บนะคะ เป็นกระเทียมพริกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะทุกคน ถ้าใครมาแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ นี่เป็นสาหร่ายนะคะ เราชิมก่อนนะคะทุกคน สาหร่ายแบบกรุบๆหนึบๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หมี่หยกก็น่าทานนะคะ เหนียวนุ่มเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะทุกคน น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ น้องใบข้าวจัดเลยนะคะ ของชอบ น้ำจิ้มขอบอกอีกครั้งนะคะ แซ่บมากนะคะ น้ำซุปก็อร่อยค่ะทุกคน ร้านนี้นอกจากอาหารจะอร่อยนะคะ พนักงานก็บริการเป็นกันเองนะคะทุกคน วันนี้ก็ทานกันหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คบิลเลยค่ะ น้องใบข้าวยังชิมอยู่นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.